ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน และวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกันเรื่องที่จริงจังนิดนึง เพราะเราจะพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง ไม่มีทองสิ เรื่องเงินเงินแล้วก็เงินอย่างเดียวล้วนๆนะคะ เพราะว่าเราจะมาสรุปค่าใช้จ่ายการเป็นนักเรียนที่ประเทศออสเตรเลียกัน ว่าใน 1 ปีเราใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะไปเท่าไหร่ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่สรุปออกมาจะไม่รวมการมาท่องเที่ยว จะไม่รวมการมาทำงานใดๆทั้งสิ้น ก็คือค่าใช้จ่ายการเป็นนักเรียนล้วนๆเลยนะคะ เพราะใน EP หน้าจะมาสรุปค่าใช้จ่ายการมาท่องเที่ยวในประเทศออสเตรเลีย ส่วนตัวทำให้ครอบครัวแล้ว แล้วก็ได้วีซ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่าไม่ได้นานอย่างที่คิดนะตอนใน EP นี้นะคะ ค่าใช้จ่ายการเป็นนักเรียนเนาะ เราก็จะต้องเปิด Excel ก่อนเลย ในการสรุปค่าใช้จ่าย จ่ายทั้งหมดนะคะที่ใช้ไปเราก็จะแบ่งเป็น 5 หมวดหมู่เนอะหมวดหมู่แรกคือ education ก็คือการศึกษา หมวดหมู่ที่ 2 จะเป็น healthcare ก็คือการดูแลสุขภาพ การประกันต่างๆ ที่หมวดหมู่ที่ 3 ก็คือการท่องเที่ยวหรือ traveling นะคะ หมวดหมู่ที่ 4 คือที่อยู่ accommodation และหมวดหมู่สุดท้ายหมวดหมู่ที่ 5 คือ personal expense ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัว เริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่า อันแรกนะคะเป็น education ซึ่งแน่นอนว่าเราต้องจ่ายค่าเทอมอยู่แล้วนะคะ การมาเป็นนักเรียน ซึ่งค่าเทอมอันนี้จะเป็นค่าเทอมของ University of Melbourne เท่านั้นเนอะเพราะว่าเราจะแบบได้ตัวเลขเป๊ะๆมาเลยเป็นค่าใช้จ่ายของ AUD กับแล้วก็แปลเป็นเงินไทยบาทเราก็จะคูณ 24 นะคะ ซึ่งอันแรกก็เป็นค่าเทอม ค่าเทอมที่เมลเบิร์นก็จะเป็น 45,824 ซึ่งตกเป็นเงินไทยอ่ะ อันนี้คือต่อ 1 ปีนะคะ 1,99,776 บาท อันนี้คือ 1 ปี ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ จะมี deposit ก็คือการมัดจำล่วงหน้าก่อน 10,000 ดอลลาร์ จะตกประมาณ 240,000 บาท ซึ่งราคาเนี้ยจะหักไปในค่าเทอม เช่นเราอะจ่ายอันเนี้ยก่อนจ่ายค่ามัดจำก่อนจะจ่ายค่าเทอม พอเรามาจ่ายค่าเทอมจริงๆอะเราก็จะหัก 200,000 ไปด้วย ต่อมาอันที่ 3 จะเป็นวีซ่านักเรียน ซึ่งวีซ่าที่เนี่ยจะแบ่งออกเป็นเลขเป็นหมวดหมู่ ถ้าวีซ่าโรงเรียนจะเรียกว่า subclass 500 ซึ่ง subclass 500 ตรงเนี้ยจะมีอายุการใช้งานได้ 2 ปี ก็คือเป็นนักเรียนก็จะเรียนได้ทั้งหมดจนจบวีซ่าเลย 2 ปี ซึ่งค่าใช้จ่ายวีซ่าจะตกอยู่ที่ 630 ดอลลาร์ ก็เท่ากับประมาณ 9,120 บาท แล้วก็ค่าพอทำวีซ่าเนี่ย เราต้องไปนัดทำสแกนลายนิ้วมือหรือเราเรียกว่า biometrics สำหรับการทำวีซ่า ซึ่งอันเนี้ยบังคับนะคะของถ้าเป็นนักเรียนไทยเนอะ ก็ตกประมาณ 36 ดอลลาร์ก็คือ 850 อันนี้คือราคาเป๊ะๆเลยที่จ่ายมาในณปี 2021 category ที่ 2 ก็คือสุขภาพ ซึ่งสุขภาพอ่ะมัน จำเป็นแล้วก็ต้องทำมากๆเลย เพราะว่าเขาจะบังคับให้ทำซึ่งก็จะมีอายุการใช้งาน 26 เดือน ตกอยู่ที่ 1,330 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ 31,920 ซึ่งถือว่าราคาปกติไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้ถูกมากนะคะ ต่อมาก็คือ Health Check for Student Visa ซึ่งอันเนี้ยก่อนที่จะมาทำวีซ่าก่อนที่เราจะได้วีซ่าออกมา เราต้องไปตรวจร่างกายก่อนที่โรงพยาบาลที่ในเครือที่เขาให้ตรวจ อยู่ประมาณ 2 โรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็โรงพยาบาลอีกที่หนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนตัวไปตรวจโรงพยาบาลกรุงเทพ ก็คือจะประมาณ 96 ดอลลาร์หรือ 2,310 บาท ซึ่งอันเนี้ยราคามันก็จะเป๊ะๆประมาณนี้เลย เพราะว่ามันทุกคนต้องไปตรวจก่อนที่จะเข้ามา ออสเตรเลีย ส่วนมา category ที่ 3 ก็คือเรื่องการท่องเที่ยวเรื่อง flight บินต่างๆ ส่วนตัวมา flight ของ Jetstar เนอะมันก็จะตกอยู่ที่ 10,200 บาท อันนี้คือค่าตั๋วมาอย่างเดียว แล้วก่อนมาเนี่ยในช่วงโควิดก็ต้องทำการไปตรวจโควิดก่อนที่โรงพยาบาลไหนก็ได้ก็ประมาณ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็อยู่ได้ครั้งเดียวนึงก็คือ 3 วันประมาณ 72 ชั่วโมงก่อนบิน แล้วก็พอมาถึง ประเทศออสเตรเลียแน่นอนว่าเราต้องมีซิมการ์ดเพื่อโทรศัพท์ใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อซิมเป็นแพ็กเกจของสำหรับ นักเรียนนะคะ มันก็จะมีส่วนลดด้วย ซึ่งที่ได้ซิมมาจะเป็นของ Optus ก็คือเป็น1ใน 3 เครือข่ายที่ดีที่สุดของออสเตรเลีย ก็จะตกปีละประมาณ 14,112 บาท เพราะจริงๆอ่ะ เราอ่ะจ่ายเป็นเดือน แต่อันเนี้ยคือคิดเป็นปีมา ก็คือมันตกเดือนละ 49 ดอลลาร์ ก็คือคูณ 12 ก็จะได้ 588 ดอลลาร์ ถัดมาจะเป็นค่าห้องค่าใช้จ่าย ซึ่งเคยรีวิวไปแล้วใน EP ที่แล้วนะคะ สามารถกลับไปดูได้เนอะถ้าปีหนึ่งมันก็ตกอยู่ที่ 23,764 ดอลลาร์ เท่ากับว่าตกเป็นเงินไทยคือ 570,336 ต่อ 1 ปี อันนี้ค่าอยู่ทั้งปีเลยนะคะ ต่อมามีค่า deposit ก็คือค่ามัดจำของบ้านนะคะ ค่ามัดจำคือที่เนี่ยอย่างค่าบ้านจะจ่ายเป็น 2 อาทิตย์ ทุกๆ 2 อาทิตย์ใช่ไหม ส่วนค่ามัดจำก็จะเป็น 1 เดือนก็คือ 4 อาทิตย์ ค่ามัดจำก็จะตกอยู่ที่ 43,872 บาทนะคะ อันนี้คือ 1 month แต่เราก็จะได้คืน ถ้าสมมุติว่าห้องไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะได้เงินตรงนี้คืนภายในหลังจบ 1 ปี พอมาถึงเนี่ย มันก็จะเห็นได้ว่าห้องอ่ะมีเฟอร์นิเจอร์ครบแล้ว แต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์ต่างๆ เช่น น้ำยาซักผ้า น้ำยาทำความสะอาด หรืออุปกรณ์ทำอาหารอะไรแบบนี้ก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาซื้อเอง ซึ่งตอนอาทิตย์แรกที่มาซื้อเองอะตกเงินที่ซื้อไปประมาณ 14,934 พวกค่าทำความสะอาดต่างๆ คือจะตกประมาณนี้ แต่อันนี้ขึ้นอยู่แต่ละบุคคล ต่อมาเป็นค่า personal expense ก็คือค่าใช้จ่ายส่วนตัว ก็จะมีค่าอาหาร ค่าท่องเที่ยวต่างๆนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเหมือนกัน ส่วนตัวนะคะ คิดมาจาก 2 อาทิตย์แรกที่เข้ามาอยู่เนอะว่าอุ๊ยเราจ่ายเงินค่าอาหารไปเท่าไหร่ ก็คือ 2 อาทิตย์แรกที่เข้ามาอยู่จ่ายไปทั้งหมดประมาณ 172 ดอลลาร์ ก็คือประมาณ 200 ดอลลาร์แหละ ก็จะตกถ้าเป็นอย่างเงี้ยทุกๆ 2 อาทิตย์เนาะ เราก็จะตกปีละประมาณ 107,328 บาทนะคะ อันนี้คือตกต่อปีที่เราใช้จ่าย ส่วนค่าท่องเที่ยว อันเนี้ยไม่ได้จดไว้ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าไปท่องเที่ยวครั้งหนึ่งอะจะจ่ายประมาณเท่าไหร่เนอะ เพราะเรายังไม่ได้ออกไปบินข้ามรัฐ เพราะฉะนั้นจะตกทั้งหมดนะคะ รวมกัน เป็นราคาสุทธิแล้วอยู่ที่ 1,912,758 บาท ประมาณปีละ 2 ล้าน ถ้าคิดถ้วนๆนะ ว่าส่วนใครที่คิดว่าอยาก support ค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็สามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ เพราะที่เนี่ยนอกจากสถานการณ์โควิด เขาก็สามารถให้นักเรียนทำงานได้เหมือนเป็น full time ได้เลย ก็คือประมาณ 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ธรรมดานักเรียนจะทำได้แค่ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นี่เขาก็จะให้ทำงาน full time ไปเลย ส่วนใครอยากได้รีวิวเกี่ยวกับการมาทำงานพาร์ทไทม์ที่นี่นะคะ ก็ request มาได้เลย เพราะส่วนตัวก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ แล้วก็เหมือนมันก็ support ค่าใช้จ่ายส่วนตัวไปด้วย แล้วก็ได้เงิน rate ต่อชั่วโมงค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ ก็เอามาจ่ายค่าบ้าน ค่า support ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเลย แล้ววันนี้นะคะก็ประมาณนี้เป็นการสรุปค่าใช้จ่ายการเป็นนักเรียนของประเทศออสเตรเลียนะคะ ว่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะเป็น guideline ให้ทุกคนว่าก่อนเดินทางมาเนี่ยต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ เห็นไหมล่ะจริงจังเลย <laughs> มีค่าแต่การเรียนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ เพื่อเราจะได้หาว่า เราเมื่อเราเรียนจบไปแล้วเราต้องหาเงินให้ได้มากกว่า 2 ล้าน เพื่อจะมาทบเงินที่เสียไปตรงนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย